ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้วันที่2นะครับ เดือน3นะครับ 2023 นะครับ เดือนมีนาคม 2023 นะครับ ข่าวใหญ่ต้นเดือนเลยนะครับ <coughs> เมื่อเช้าเราก็ได้ติดตามแล้วนะครับ เหตุอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะครับ ทางรถไฟที่ประเทศกรีซนะครับ เป็นรถไฟโดยสารนะครับ ระหว่างเมือง ชนประสานงากับรถขนส่งสินค้านะครับ ที่วิ่งอยู่บนรางเดียวกันประสานงากัน จุดปะทะก็อยู่ปากอุโมงค์แห่งหนึ่งนะครับด้านตอนเหนือของกรีซนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ความเร็ว รถโดยสาร passenger เนี่ย train เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ high speed อย่างที่เราทราบกัน ตามความเข้าใจของเราซึ่ง 250-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าด้วยความเร็วของรถขบวนรถโดยสารบนเส้นทางนี้ความเร็วเดินทางก็ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวก ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่สูงพอสมควรนะครับพอเกิดการชนปะทะกันในลักษณะอย่างนี้ก็ ความเสียหายก็สุดจะคาดเดานะครับ มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ น่าตกใจนะครับ เพราะขบวนผู้โดยสารเนี่ยมีผู้โดยสาร 340 กว่าท่านนะครับ รวมทั้งพนักงานของขบวนรถอีก 10 กว่าท่านนะครับ ก็ 350 บวกนะครับรวมทั้งพนักงานขับรถของขบวนรถสินค้าด้วย ความสูญเสียตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ เพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการช่วยเหลือกู้ภัยกันอยู่นะครับ ก็เป็นที่น่าตกใจแหละนะครับ เพราะว่าการเดินทางเส้นทางรถไฟเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดเส้นทางหนึ่งนะครับ เรียกว่าความเชื่อถือความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการเนี่ยถือว่า สูงมากนะครับ สถิติอุบัติเหตุ ทางรถไฟเนี่ย เกิดขึ้นน้อย เมื่อเทียบกับ การ เดินทางด้วย พาหนะอย่างอื่นนะครับ ด้วยเหตุที่เขามีเส้นทางที่แน่นอนนะครับ จำนวนมากก็เป็น ระบบปิดนะครับ แล้วก็มีการ monitoring ตลอด เส้นทางทั้ง จากขบวนรถ นะครับ จาก สถานีนะครับ ซึ่งทั้งสถานีระหว่างทาง ระหว่างเส้นทางและ ที่ ศูนย์ควบคุมนะครับ กลาง อันนี้ มัน ทำให้ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ได้มากนะครับและการเดินทาง บนเส้นทาง เขาก็จะมีกฎระเบียบข้อปฏิบัติ ความเร็วที่กำหนดนะครับ เงื่อนไขการเข้าการออกจากสถานีการวิ่ง ในแต่ละช่วงสถานีใช้ สปีด แบบไหนอย่างไรนะครับ เข้าทางหลีกไหนเข้า ช่องจอดใดอันนี้ เขามี การซักซ้อม ทำความเข้าใจกันอย่างดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ เราก็ แม้ว่ามันจะเกิดน้อยแหละน้อยยิ่งกว่าน้อยนะครับ แต่พอมันเกิดเหตุเนี่ยส่วนใหญ่ เราไม่นับถึงเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ ความไม่พร้อมเรื่องจุดตัดทางผ่านรถต้องไปเฉี่ยวชนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกในที่วิ่งข้ามทางผ่านอันนี้โอเคอันนี้เราเข้าใจได้มันก็มีองค์ประกอบอื่นมาประกอบด้วยรวมทั้ง ชน สัตว์ชนอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ว่าจะประเทศไหนก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าโอกาสมันก็น้อยแหละนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ ทุกอย่างสมบูรณ์ตามที่ ออกแบบโครงการไว้นะครับ ส่วนใหญ่คราวนี้ส่วนใหญ่ มันก็จะเกิดจาก human error mistake เลยไม่มัน คนความ ผิดพลาดความบกพร่องจากมนุษย์นะครับ อันนี้ คือมันเกิดขึ้นแล้ว มัน ความสูญเสียมัน มหาศาลมากมายมหาศาลนะครับเพราะว่า ขบวนรถไฟขบวนหนึ่งเนี่ย มัน หลายคันหลาย โบกี้หลาย ตู้นะครับตู้โดยสาร อย่าง คันที่เกิดเหตุเนี่ย รวมๆแล้วน่าจะเกิน10ตู้ ผู้โดยสาร350กลมๆนะครับ ถือว่ามากทีเดียว มากกว่า โดยเฉลี่ยมากกว่าผู้โดยสาร ทางอากาศแต่ละลำเครื่องบินวางกันดีกว่านะครับ โอเคเครื่องบินลำใหญ่ๆก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า รถไฟเนี่ย ขนส่ง ผู้โดยสารผู้คนได้เป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ เราเห็นกันดีนี่ไม่นับภาพที่เราเห็นไปห้อยไปโหนนะซึ่ง อันนี้ พอ รถไฟรุ่นใหม่ๆโดยเฉพาะรุ่นหลังๆเนี่ยมันเป็นรถไฟที่ความเร็วค่อนข้างสูง ใช่ไหมครับ ระหว่างเมืองเองก็ ใน city line เองบางทีก็ยังมีวิ่งกันถึง140 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาตรฐานนะครับ ส่วนระหว่างเมืองหรือ ระยะไกลอันนี้ ตัวเลขที่คุยกันเนี่ยคือ200บวก250นะครับ มาตรฐานเลยนะครับ ยังไม่ถึงขั้น High Speed 350อย่างที่พูดกันซึ่งความจำเป็นมันก็ มีไม่มากหรอกที่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงขนาดนั้นแต่ว่า ก็มีนะมันมีอยู่นะหลายประเทศก็ใช้อยู่แต่โดยประเทศในโลกใบนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ก็พัฒนารถไฟอัป เกรด รถไฟรุ่นโบราณที่ใช้ เครื่องจักรนะครับ มาเป็นไฟฟ้าเนี่ย ความเร็วสูงนะครับ แล้ว มาตรฐานความปลอดภัยเขาก็สูง นะครับตามไปด้วยแหละนะเพื่อให้มัน สอดคล้องกันบทปลอดภัยนะครับระบบการควบคุมการเดินรถการ safety train control ต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาไว้อย่างดีแหละนะครับแต่ฟังจาก ข่าวซึ่งข้อเท็จจริงยังไงยังไม่ สรุปนะครับเห็น รัฐมนตรี กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการ รถไฟก็ แสดงความรับผิดชอบ ประกาศลาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรี กรีซเองก็ลงพื้นที่นะครับ เพื่อติดตามแล้วก็กำชับ ให้ สอบสวน หาต้นเหตุนะครับ แล้วก็เรื่องการ กู้ภัยการ ดูแลกันก็ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับ แต่อย่างที่บอก ฟังจากข่าวเนี่ยเหมือนจะชี้ไปในทิศทางที่ว่าเป็น human error นะครับ คือการที่มีรถ สองขบวนมาอยู่บนรูทเดียวกันโดยเส้น ทางเดียวกันเนี่ย ทั้งที่มันมีทางคู่อยู่เนี่ยนั่นนะคือความ ผิดพลาดแล้วนะครับบกพร่องแล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ ขบวนรถไฟเนี่ยอยู่บน ในบล็อกนะครับในบล็อก station to station เนี่ย มีได้หนึ่งขบวนเท่านั้นนะครับเว้นแต่ กรณีพิเศษจริงๆนะครับแต่นั่นก็ต้องด้วยเงื่อนไข การประสานงานการ ชี้การบ่งชี้เพราะไม่งั้นระบบ ก็เรียกว่าเตือนระบบป้องกันเหตุนะครับ Safety Train Control เนี่ยครับชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 มีหลายเลเวล step 1 step 2 step 3จนท้ายที่สุดถ้าทุกอย่างมัน ไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ระบบก็จะสั่งทุกอย่างหยุดโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าสั่งหยุดขบวนรถมันง่าย ปิดกระแสไฟมันก็หยุดนะครับทุกอย่างก็นิ่งบนราง ทีนี้แสดงว่ามีอะไรผิดพลาด อย่าง มหันต์เลยนะครับ แม้ข่าวจะบอกว่า ระบบ ปล่อยให้มีขบวนรถ วิ่งอยู่บนทางเดียวกันในบล็อกเดียวกันได้อย่างไรเป็นเวลาหลายๆกิโลนะครับ คือพวกนี้มัน ต้องบอกว่ามันเสี้ยววินาที เสี้ยววินาทีจริงๆเป็นนินาทีต่อนาทีจริงๆนะครับคือถ้าพลาด เข้ารางผิด ออกรางผิดเนี่ย ความเร็วมัน สูงอ่ะใช่ไหมครับ ความเร็วมันสูงนะครับ นาทีหนึ่งมันไปได้หลายกิโลนะครับ มัน ด้วยความเร็ว200กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มัน2นาทีนาที2นาทีเนี่ยมันไปได้ไกลนะครับคือพูดง่ายๆว่า มัน5นาทีเนี่ยมันไปได้ เกิน10กิโลนะครับ มัน แวบเดียวแค่นั้นแหละแล้ว block station มันก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ห่างกันมากโดยทั่วไปก็จะมี สถานีย่อยอยู่ระหว่างทางอยู่เรื่อยๆมีทางหลีกมีอะไรอยู่เป็นช่วงๆเพื่อ บริหารจัดการเดินรถนะครับแต่ว่าเราไม่เห็นภาพเราไม่เข้าใจว่าแท้ที่จริงเรื่องราวมันเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่า เหตุอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ย เนื่องจากมันเป็น ระบบเดินรถ คือรถไฟเนี่ยมัน เป็นระบบ เดียวกัน ไหม คือ มันอาจจะเป็นลักษณะของระบบการขนส่งที่ เกือบจะเรียกว่า ประเทศไหนๆก็ใช้แบบนี้แหละนะครับ ระบบราง ระบบ ตู้โดยสาร ระบบหัวรถจักร หัวลาก หรือระบบควบคุมการเดินรถ มัน universal คือมันใช้ระบบ ถึงจะเป็นคนละ แบรนด์ คนละ บริษัท คนละประเทศ คนละ แต่รากเหง้าเนี่ยมันมา แบบเดียวกัน standard เดียวกันก็ว่าได้ เพียงแต่ว่า พอพัฒนาไประดับหนึ่งแต่ละประเทศก็อาจจะ หรือกลุ่มแต่ละกลุ่มบางกลุ่มประเทศก็อาจจะไปสร้าง standard ของตัวเอง <coughs> ใช่ไหมครับ British Standard ใช่ไหมครับ US Standard อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือ JIS นะใช้ตอนนี้ก็จะมี China Standard แล้วนะครับ คือ มัน แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาจาก Fundamental เนี่ยพื้นฐานเดียวกันนะครับ ก็คือระบบรางนะครับ รางรถไฟมาตรฐานทั่วไปนี่แหละนะครับสองราง เราไม่พูดถึงไอ้พวกรางเดี่ยวหรือรางห้อยรางอะไร อันนั้นโอเค อันนี้เป็นเรื่อง City Line ลักษณะพิเศษ หรือ High Speed พวก Maglev พวกอะไรเนี่ยก็เป็นลักษณะพิเศษก็ยกไว้แต่ว่า conceptual คือรูปแบบ หลักการเนี่ยเหมือนกัน การควบคุมการเดินรถก็ แทบจะเรียกว่า มาจากรากเดียวกันนะครับ ระบบ ชื่ออาจจะไม่เหมือนกัน รางอาจจะขนาดไม่เท่ากัน ความกว้างระยะห่างระหว่างรางก็อาจจะไม่เท่ากัน รถก็อาจจะสั้นยาวต่างกันบ้าง อันนี้มัน เป็นเรื่องปลีกย่อยนะครับ แต่ concept เนี่ยการควบคุม Station to Station การ Monitoring การติดตามขบวนรถเนี่ย การสั่งงาน เวลาเดินรถรางเดี่ยว เดินรถรางคู่หรือราง หลายรางเนี่ย <coughs> multi เนี่ย ทำยังไงเนี่ยมันมาจาก รากเหง้าเดียวกัน เพราะฉะนั้นเกิดเหตุอย่างเงี้ย มันก็ต้อง แสวงหา เหตุนะครับ ต้นเหตุ ส่วนหนึ่งก็เอาละเพื่อให้ความกระจ่างเหตุครั้งนี้แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เพื่อป้องกันเหตุ ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ ไม่ว่าที่ใดๆในโลกใบนี้นะครับ ก็อันนี้เพราะว่าเกิดครั้งหนึ่งมานี่มัน ความสูญเสียมัน มหาศาลนะครับ ทรัพย์สินก็ส่วนหนึ่งแต่ชีวิตนะครับจำนวนมากผู้คนต้องสูญเสียนะครับ ก็ ติดตามนะครับยังติดตามกันข่าวอยู่ว่า รายละเอียด เรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ เผื่อมีอะไรที่ น่าสนใจก็เดี๋ยวจะติดตามมา เล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็เอาพบกันเพียงเท่านี้แหละครับ วันนี้มีโอกาส ได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวมาคุยกันต่อ ยินดีร่วมกันนะครับมีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ